บอร์ดกสทช.ขัดแย้งกันรุนแรงบิ๊กกสทช.ต้องตะแบงทำงานเพราะตั้งเลขา กสทช.ไม่ได้เบื้องหลังความพยายามในการต่ออายุรองเลขาธิการกสทช.ด้านยุทธศาสตร์ล่วงหน้าถึง 6 เดือนเพื่อให้ทำหน้าที่ต่อไปจนเกษียณนั้นก็เพื่อกรุยทางให้นายไตรรัตน์ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.ต่อไปจนเกษียณเช่นกันโดยตราบใดที่ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.ยังไม่ริเริ่มกระบวนการสรรหาเลขาธิการกสทช.ก็สามารถมอบหมายให้รองเลขากสทช.ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการต่อไปจนเกษียณเช่นกันแหล่งข่าวกล่าวว่าเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงมากที่หากประธานบอร์ดกสทช.แต่งตั้งคณะทำงานประเมินผลปฏิบัติงานนายไตรรัตน์ และนำเสนอให้บอร์ดพิจารณาอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์จนถึงกับต้องพ้นตำแหน่งเพราะช่วงที่ผ่านมามีกรณีอื้อฉาวหลายต่อหลายเรื่องที่บอร์ดกสทช.ส่งให้สำนักงานและรักษาการเลขาธิการดำเนินการตรวจสอบแต่ได้รับการเพิกเฉยอย่างกรณีการให้การสนับสนุนจัดซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2022 ที่เกิดปัญหาขึ้นหรือกรณีรองเลขาธิการกสทช.ฟ้องบอร์ดกสทช.ยกชุดกรณีไม่ให้ความเห็นชอบผลสรรหาตนเองเป็นต้นดังนั้นการที่ประธานกสทช.ตั้งแท่นต่ออายุรองเลขาธิการกสทช.คู่บารมีข้ามปีก็อาจจะหวังให้นั่งรักษาการเลขาธิการจนรากงอกแก้ลำบอร์ดกสทช.หักดิบล้มผลสรรหาเลขากสทช.ตั้งรักษาการเลขากสทช.รากงอกเบื้องหลังเร่งต่ออายุรองเลขาคู่ขวัญข้ามปีหวังยื้อเกมสรรหาข้ามภพข้ามชาติแก้ลำบอร์ดกสทช.หักดิบล้มผลสรรหาเผยเบื้องหลังประธานกสทช.ตั้งแท่นต่ออายุรองเลขาธิการกสทช.คู่บารมีข้ามปีอาจจะหวังให้นั่งรักษาการเลขาธิการจนรากงอกแก้ลำบอร์ดกสทช.หักดิบล้มผลสรรหาเลขากสทช.หลังจากที่สำนักงานเลขาธิการกสทช.มีคำสั่งแต่งตั้งพนักงานปฏิบัติงานเป็นการประจำที่ลงนามโดยนายสุทธิศักดิ์ตันตโยธินรองเลขาธิการกสทช.สายงานกิจการโทรคมนาคมปฏิบัติหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.โดยแต่งตั้งนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการกสทช.สายงานกิจการยุทธศาสตร์และกิจการองค์กรให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปจนเกษียณอายุซึ่งเป็นการต่ออายุล่วงหน้าถึง 6 เดือนทั้งที่ตำแหน่งดังกล่าวเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญที่ต้องผ่านการประเมินผลงานการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดจากบอร์ดกสทช.เสียก่อนแหล่งข่าวระดับสูงในกสทช.เปิดเผยว่าเบื้องหลังความพยายามในการต่ออายุรองเลขาธิการกสทช.ด้านยุทธศาสตร์ล่วงหน้าถึง 6 เดือนเพื่อให้ทำหน้าที่ต่อไปจนเกษียณนั้นก็เพื่อกรุยทางให้นายไตรรัตน์ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.ต่อไปจนเกษียณเช่นกันโดยตราบใดที่ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.
ยังไม่ริเริ่มกระบวนการสรรหาเลขาธิการกสทช.ก็สามารถมอบหมายให้รองเลขา กสทช.ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการต่อไปจนเกษียณเช่นกันตำแหน่งรองเลขาธิการกสทช.นั้นมีเงินเดือนและสวัสดิการสูงมากและสูงกว่าบอร์ดกสทช.เสียอีกจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้กสทช.ต้องกำหนดหลักเกณฑ์ให้ต้องเป็นตำแหน่งที่มีวาระและต้องมีการประเมินผลปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นโดยต้องให้บอร์ดพิจารณาอนุมัติด้วยแม้จะมีความพยายามแก้ไขปรับปรุงระเบียบกสทช.ว่าด้วยการบริหารงานบุคคลพุทธศักราช 2555 โดยกำหนดตำแหน่งรองเลขาธิการกสทช.สายงานยุทธศาสตร์และกิจการองค์กรให้เป็นพนักงานประจำที่เกษียณอายุเมื่อครบ 60 ปีและไม่อยู่ภายใต้สัญญาจ้างแต่ที่ประชุมบอร์ดกสทช.เสียงข้างมากไม่เห็นด้วยจึงมีมติให้ผู้ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการกสทช.สายงานยุทธศาสตร์และกิจการองค์กรให้ต้องมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์จึงจะให้บรรจุแต่งตั้งเข้าเป็นพนักงานประจำต่อไปแหล่งข่าวกล่าวว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่หากประธานบอร์ดกสทช.แต่งตั้งคณะทำงานประเมินผลปฏิบัติงานนายไตรรัตน์และนำเสนอให้บอร์ดพิจารณาอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์จนถึงกับต้องพ้นตำแหน่งเพราะช่วงที่ผ่านมามีกรณีอื้อฉาวหลายต่อหลายเรื่องที่บอร์ดกสทช.ส่งให้สำนักงานและรักษาการเลขาธิการดำเนินการตรวจสอบแต่ได้รับการเพิกเฉยอย่างกรณีการให้การสนับสนุนจัดซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2022 ที่เกิดปัญหาขึ้นหรือกรณีรองเลขาธิการกสทช.ฟ้องบอร์ดกสทช.ยกชุดกรณีไม่ให้ความเห็นชอบผลสรรหาตนเองเป็นต้นจึงมีความพยายามมุบมิบดำเนินการประเมินผลปฏิบัติงานแบบต่างตอบแทนโดยรองเลขาธิการที่ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการเร่งประเมินผลงานให้คนตั้งหรือลงนามในคำสั่งเพื่อที่คนตั้งจะได้ประเมินผลงานให้ตนเองได้ต่ออายุเช่นเดียวกัน
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน